ไม่เผ็ดมากเผ็ดกลาง
นี่ดูถุง ขอดูถุงหน่อยฮะ70 บาทนี่
ไม่เผ็ดมาก
ถุงใหญ่มาก
เรียบร้อยนี่คือตำกุ้งสดจ้า
กุ้งสด50 บาท
50 บาทจ้า
ปาด
ตำกุ้งสดจ้า
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเฮียต้นชาแนลนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดนัดวัดประดู่นะครับแล้วก็ มีร้านอีกร้านหนึ่งที่ชีเน่แนะนำมานะครับ นี่
นาน
สังเกตได้ว่าลูกค้าคนเยอะมาก ชื่อร้านว่าส้มตำแซ่บเวอร์นะครับ
ต้องบอก ตำพี่แว่นตลาดแตก
ตำพี่แว่นตลาดแตก <laughs> สวัสดีครับขออนุญาตถ่ายนะครับ
นางจะแบบน่ารัก entertain เก่งรู้งาน
ไทยจ้า จ้า
ขายส้มตำขายยำนะครับ
พี่ต้นต้องไปหา ที่ยืน
นี่เดี๋ยวให้ดูเครื่องก่อนอันนี้เป็นเครื่องตำป่านะครับ
ได้แล้วจ้า
แล้วก็มีหมูยอ
เขาก็แบบใส่ไว้เสร็จเลยเนาะ
เนี่ยหมูยอนะครับแล้วก็เครื่องทะเลเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้น
หยอกจ้าได้แล้วจ้า ตำไทยจ้า
นี่นะครับ
20 นะจ้าตำกุ้งสดรสจัด
ครกใหญ่มาก
มองเห็นเหรอ
ฮะ
นั่นน่ะสิเดี๋ยวก่อน
กุ้งสดรสจัดจ้า
อันนี้ทุกคนอาจจะเห็นไม่ชัดนิดนึงนะครับเพราะว่ามีพลาสติกกั้นอยู่นะครับในช่วงโควิดแบบนี้เนาะ
ใช่ครับ
เป็น มาซื้อประจำไหมครับที่นี่ มา
กุ้งสดจ้า
ซื้อบ่อยนะครับขออนุญาตนะครับ
ตัวยืนเก้าอี้นั่งโซนได้ไหม
ไหนครับ
ยืนเก้าอี้โซนได้ไหม
ได้จ้าได้จ้า ทำอะไรนะ
อันนี้นะครับที่นี่ก็รับโครงการเราชนะเรารักกันโครงการของรัฐ ทุกอย่างนะครับ
กุ้งสดจ้า
เกาเหลาหมูยอ
พี่ต้นต้องไปยืนฝั่งนู้นไหม
เกาเหลาหมูยอ50 บาทไม่เป็นไรครับเดี๋ยว
กุ้งสดรสจัดจ้า
กุ้งสดรสจัด
50 บาทจ้า
นี่50 บาทนะครับทุกคน เดี๋ยวเราส่ง
ส้มตำอะไรนะ
กล้องไปกันแล้วกันเราส่งกล้องไปข้างนี้แล้วกันนี่
ครับผมส่งได้จ้า
<laughs>
นี่คือตำกุ้งสดจ้า
กุ้งสด50 บาท
50 บาทจ้า
ปาด
ตำกุ้งสดจ้า
นี่
เรียบร้อยจ้า
นางขายถูกมาก
เปิดด้วยนะ
ขายถูกใช่
ตำกะเหลา ข้าวโพดทะเล กะเหลาจ้าของไทยข้าวโพดทะเล ยังไม่ถึงมั้ง แป๊บนึงแป๊บนึงใกล้ถึงแล้วล่ะเชื่อผม ข้างหลังเราแป๊บนึงนะครับ กะเหลาจ้า พี่เขาอยู่เหรอ ได้แล้วลูก
พี่ขายทุกวันไหมพี่
ทุกวันจ้า
ขายทุกวันนะครับตั้งแต่กี่โมงเอ่ย
อุ้ยผมมาวันทุกวันนี้ผมมา 11 โมงเศษ
11 โมงนะครับเดี๋ยวนี้ก็ตอนนี้ตลาดเขาเข้ามา 11 โมงกันแล้วใช่ไหม
มาทำอะไร
เตรียมของ
นี่คล่องแคล่วมาก
มาเตรียมมาทำที่เลยใช่ไหม
ไม่ทำมาจากบ้าน
ทำมาจากบ้าน
11 โมงเหรอ
คนเยอะทั้งวันแล้วใช่ไหม
อืม นางขายดี
ไม่มีวันหยุดเลยใช่ไหมพี่
นะครับ มีวันที่เหนื่อยนะครับ
วันที่เหนื่อย
กับวันที่มีธุระจริงๆ
ใช่ครับก็ช่วยกัน2คนนะครับมีอะไรบ้างมีเกาเหลาหมูยอไหลบัวกุ้งสด ไหลบัวปูม้าเกาเหลาปูม้า60 บาทเองเกาเหลาทะเลก็60 บาท
เราทะเลจ้า
ถึงคิว
ขายถูกมาก
ยัง
ต้องทำบัตรคิวไหมฮะเนี่ย อ๋อแต่ว่ามีคนจดออเดอร์ใช่ไหมฮะ
นางจำ
ก็เรา ข้าวโพดทะเลจ้า
นางจำเก่ง
ของไทยก็เราข้าวโพดทะเล ที่เขาลุ้นอยู่ ดึงออกไหมดึงออก แมสเหลือง
ใช่ที่ไปขายโบมาที่เรียกมา
นี่ ลูกค้าเยอะมากนะครับลูกค้าก็ต่อคิวกัน
ก็เราจ้า ข้าวโพดทะเล
ข้าวโพดทะเล อันนี้เท่าไหร่นะครับ
70 บาทจ้า
70 บาท
ทะเลใส่อะไรบ้างนะพี่แว่น
ไส้หมึกหอยปูกุ้ง
70 บาทเวอร์
นี่ดูถุงขอดูถุงหน่อยฮะ70 บาทนี่
ไม่เผ็ดมาก
ถุงใหญ่มาก
เรียบร้อยจ้า ปูปลาร้าไม่น้ำตาลเกาเหลากุ้งสดไม่ล้า
ตำไวมาก
ปูปลาร้าไม่น้ำตาลนะ
ทำไวมาก
เวลามันน้อยเวลามันน้อย
<laughs> นี่ หมดไหมเนี่ยถังหนึ่ง
ข้างหลังตำอะไรสั่งหรือยังเอ่ย เขาสั่งได้เลยครับนมตำอะไรเอ่ย สั่งหรือยังเอ่ย พร้อม ถึงแล้วถึงแล้วตอนนี้เลย ปูปลาร้าจ้า ได้ลืมเลย ปลาร้าไม่น้ำตาลจ้าได้แล้วจ้า
ปลาร้าไม่น้ำตาล
กะเหล่ากุ้งสดไม่ล้า ใส่ครกปลาร้าได้ไหม โอเคได้จ้า ปลาร้าไม่น้ำตาลจ้า น้ำปลาร้าจ้า กะเหล่ากุ้งสดจ้า
ไวนะ
ไม่ล้า
ไว
คุณจำเป็นครับ
ไวแล้วก็อร่อย
เวลาน้อย
เวลาน้อยมากเวลาขาย
ต้องช่วยกัน เดี๋ยวติดเคอร์ฟิวอีก
ใช่ เดี๋ยวนี้ยืดออกไปแล้วดีหน่อยนิดนึง
ใช่พอมีเวลา
ผมมาเร็วก็เพราะเคอร์ฟิวนี่แหละ
แต่ลูกค้าก็มาเร็วเหมือนกัน
ค้าก็มา แบบนี้แหละ มาเรื่อยๆข้างในดีหน่อย
อยู่ข้างในก็ไม่ร้อนเหมือนข้างนอกนะ
ตรงนี้หลังคามันโปร่งนะโล่งหลังคามันสูง
แล้วเรากุ้งจ้า
ดูการหั่น
เราสั่งให้เลยจ้า สั่งได้เลย
เขาไม่ใช่ว่าหั่นเลยนะลูกผมเสือเขาหั่นตรงนี้เลยนะแต่ไวมาก
เรากุ้ง เคยหั่นไว้อยู่พี่มันเสียรสชาติมัน
ถ้าหั่นไว้มันเสียรสชาตินะ
ใช่ครับ
ต้องมาหั่นสดๆเลย
ช่วงขายแรกๆก็หั่นไว้นะ
อ๋อ
แต่มันอยาก ออกไม่ดีเท่าไหร่
อันนี้ถือว่าออกกำลังกายด้วยเนาะ
มาก็ยังหุ่นเท่าเดิมนะ
<laughs> ก็แข็งแรงไงแข็งแรง
คุณเท่ากันมาก
<laughs> ผมใหญ่กว่าเยอะเลยพี่
อ้าวกะเหล่ากุ้งจ้า60 บาทจ้า
เกาเหลากุ้ง60 บาท
ใช่นางขาย
ตำกะเหล่าทะเลลวกไม่ปู
ลวกก็มีนะ เขามีหม้อลวก
มีหม้อลวกอยู่ด้านหลังตรงนู้นนะครับทุกคน โน่นหม้อลวก
ใส่เส้นให้ด้วยนะ
ไปเส้นนะ ได้จ้า
ป้ายืนรอใส่เส้น
ได้จ้า เอ้าตำ เหมือนเดิม กะเหลาสุก หรือสด กินวันนี้กินวันนี้แหละไว้ จดที่เฮียหน่อยเร็ว หน้าร้านผักหน่อย กะเหลาจ้า
นี่ดูนะครับ
ครับผมครับผม กะเหลาทะเลสุกใส่ทุกอย่างหมวย กะเหลา
ตำแบบ
ขายถูกมาก
ลูกชายเหรอ โอ้ลูกชาย
เนี่ยเฮ้ยนึกว่าน้องชาย
ยังเด็กพี่ก็ยังดูนั่งเด็กอยู่เลย
นี่ยังสวยอยู่เลยอะ กะเหลาจ้า
เส้น
เอ้าใส่เส้นโอ้ยลืมอ่ะ
แหมเจอคนหล่อลืมหมด
<laughs>
กะเหลาจ้า เลสุก
ทะเลสุกกันนี้เท่าไหร่ครับ
60 บาทจ้า
60 บาทเหมือนกัน
เลสุกจ้าหมวยได้แล้ว
แพงสุดเท่าไหร่เนี่ยแพงสุด70
ด้านนี้เลยครับ
บาทแล้วฮะ
กะเหลาทะเลกะเหลาปูม้า ไม่เผ็ดมากเผ็ดกลาง กะเหล่าจ้า
<laughs> ต้องยกกล้องสูงหลบ
กะเหล่าทะเลสุก
รัดคิวไม่ต้องเยอะเลย
<laughs> กะเหล่าทะเลสุกไหม ของเฮีย
จะพูดเร็วดิ
ใส่อะไร ใส่ได้นะเรา
ใส่ทุกอย่าง แต่ได้กินตอนบ่ายเลย
ทานเลยทานเลย ตลอดทะเลจ้า ตลอดทะเล
นี่เกาเหลาทะเลให้ดูนะครับอันนี้
60 บาทจ้า
60 บาท
ก็อยู่ประมาณนี้
ฮะนี่ เอาเลยครับ ช่ำๆป่ะ60 บาท อันนี้ขายเอากำไรหรือว่าขายเอาโล่เขาเนี่ย ให้เยอะมากกำไรจะได้ไหมครับเนี่ย 60 บาทดูถุงขนาดนั้น
เยอะเท่าไหร่
แต่โชว์ให้ดูอีกทีนึงหน่อยนะฮะ
เรามาจ้าหมวยโชว์พี่เขาดูหน่อยเร็ว
นี่นะครับ60 บาท
พี่รอแป๊บนึงนะพี่สั่งแล้วใช่ไหมครับข้างหลังรอแป๊บนึงจ้า พี่รอแป๊บนึงนะเสื้อเหลืองนะ ตลอดปูม้าจ้าครับผม
ใครนะครับที่สนใจอยากจะมาชิมนะครับ ก็ติด มาอยู่ก็คืออาจจะเรียกว่าไงในตรงนี้เขาเรียกว่าติดกับร้านที่ขาย ของชำนะครับตรงนี้จะมีร้านที่ขายของชำของตลาดอยู่นะครับแล้วก็ อยู่ฝั่งถ้าหากว่าหันหน้าเข้านะครับจะอยู่เต็นท์แรกเต็นท์ที่เป็นหลังคาโดมนะครับที่เป็นหลังคาโดม หลังคาจะโค้งๆหน่อยอยู่ซอยแรกเลยนะครับ สังเกตง่ายๆนะครับส้มตำเฮียแว่น
ครับผม
นะฮะ ส้มตำอร่อยนะครับราคาถูกราคาไม่แพง
ราคาย่อมเยาค่ะ
ราคาย่อมเยาทานใครๆก็ทานได้ครับ60 บาท70 บาท50 บาทต่ำสุดเท่าไหร่อ่ะพี่
30 บาทจ้ะ
ต่ำสุด30 บาทคือตำธรรมดาใช่ไหมครับ
มีปูปลาร้า
ปูปลาร้า
ตำไทยตำลาวโคราชตำปูตำถั่วตำแตงข้าวโพด
ครับผมแต่ถ้า
ครับ
หากว่าใส่เครื่องทะเลก็ตำทะเลก็60 บาท
ทะเล50จ้ะ
ทะเล50 แต่ถ้ามี
เกาเหลา 60จ้า
เกาเหลา60แต่เป็นปูม้าก็
ปูม้าก็50นะจ๊ะ
ปูม้าก็50
นอกจากพิเศษ
อ๋อครับครับ
เริ่มต้น
ฮะโอเคนะครับใครเข้ามาแล้วครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กำลังใจให้เราด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะไปถ่ายที่ไหนอีกก็อย่าลืมติดตามด้วยนะครับแล้วพบใหม่นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอเค
เกาเหลาจ้า